สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมิ้งจะมารีวิวเตารีดไอน้ำแบบพกพาค่ะ เป็นยี่ห้อ Xiaomi Deerma นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้าง บอกก่อนเลยนะคะว่าตัวนี้เนี่ยมิ้งซื้อมาในราคา หกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ช่วงนั้นเนี่ยมีโปรโมชั่นนะคะ ทีนี้เนี่ยราคาเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันในแต่ละเว็บนะคะ ก็ลองดูนะคะว่าเว็บไหนจัดโปรโมชั่นยังไงนะคะ พอได้มานะคะก็จะเป็นกล่องแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็แกะออกมา เขาก็จะมีคู่มือมาให้เรา ซึ่งอ่านไม่ออกค่ะ <laughs> อันนี้มิ้งอ่านไม่ออกเลยนะคะ เป็นภาษาจีนค่ะ ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นแบบพกพานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีกล่องมาให้เราด้วย จะเป็นกล่องขาวแบบนี้นะคะ ขนาดกระทัดรัดค่ะ ก็แกะออกมาค่ะ ในหนึ่งเซตของเขานะคะ ก็จะมีตัวเตารีดไอน้ำค่ะแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นคล้ายๆกับเป็นหัวแปรงเวลารีดอะค่ะ ที่เอาขนเอาด้วยแต่มิ้งไม่ค่อยใช้ตัวนี้นะคะ แล้วก็จะมีแก้วตวงน้ำนะคะ มาให้เราเพื่อที่จะให้เราเนี่ยใส่ลงไปตรงนี้นะคะ เวลาที่เราจะใช้ก็หนึ่งเซตก็จะมีอุปกรณ์มาให้เราเท่านี้นะคะอ๋อมิ้งลืมบอกไปว่าร้านที่มิ้งซื้อมาเนี่ยเขาแถมปลั๊กอะแดปเตอร์มาให้ด้วยนะคะ เพราะว่าปลั๊กของเขาเนี่ยค่ะมันเป็นแบบจีนนะคะ เขาก็เลยแถมตัวนี้มาให้ซึ่งบางร้านอาจจะไม่มีแถมนะคะ ก็หาซื้อปลั๊กอะแดปเตอร์อย่างนี้มาไว้แปลงนะคะ เครื่องนี้นะคะกำลังไฟอยู่ที่ แปดร้อย วัตต์ค่ะ น้ำหนักเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลนะคะ ก็ไม่ได้เบามากนะ ตัวนี้เนี่ยเขาเหมาะสำหรับพกพาไปต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศนะคะ เพราะว่าขนาดกระทัดรัดค่ะ มีกล่องเก็บแล้วก็พกพาง่าย แต่ว่ามิ้งแนะนำให้เอาน้ำออกจากตรงนี้ให้หมดก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเก็บด้านหน้านะคะก็จะเป็นหัวไอน้ำแบบนี้นะคะ ซึ่งเวลาที่เขาร้อนแล้วเนี่ยห้ามเอามือไปโดนเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะเขาเนี่ยจะร้อนมากค่ะ ด้านหลังนะคะเขาก็จะมีปุ่มเอ่อแสดงสัญญาณไฟนะคะ เดี๋ยวมิ้งอาจจะเปิดเครื่องให้ดูแล้วก็เดี๋ยวก็จะเห็นนะคะว่าเขาจะแสดงสัญญาณไฟยังไงนะคะ วิธีใช้ง่ายค่ะไม่ได้ยุ่งยาก น้ำนะคะที่ใช้เนี่ยมิ้งแนะนำให้เป็นน้ำกรองหรือว่าเอ่อน้ำโพลาริสนะคะ เพราะว่ามันจะลดการเกิดคราบตะกันค่ะ ทำให้เวลาที่เรายิงไอน้ำออกไปเนี่ยมันจะไม่ติดขัดนะคะ แล้วก็ไม่มีคราบตะกันเปอะเสื้อผ้าด้วย ส่วนเวลาที่เราจะใช้งานนะคะ เราต้องอ้าขาตรงนี้เขาออกมา อ้าให้สุดนะคะ แบบสุดสุดๆอะค่ะ ไม่อย่างนั้นเนี่ย คือมิ้งเคยลองแล้วอะพอพอเราอ้าไม่สุดใช่ไหมคะ เหมือนไอน้ำมันจะไม่ออกมาค่ะ เนี่ย เราต้องอ้าขาให้สุดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองใช้กันเลยค่ะ เดี๋ยวจะเริ่มตั้งแต่การใส่น้ำนะคะ แล้วก็เสียบปลั๊กให้ดูเลยค่ะ วิธีเติมน้ำนะคะ เขาก็จะมีถ้วยมาให้เราแบบนี้ค่ะ เราก็เปิดขวดน้ำ แล้วก็เติมน้ำลงไปค่ะ ปริมาณที่เขาให้ถ้วยเรามาค่ะ ก็จะพอดีนะคะ กับตัวเตารีดไอน้ำของเราค่ะ แกะตรงนี้ออกค่ะ แล้วก็หมุนมาด้านนี้ จากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยๆเติมน้ำลงไปค่ะ พอเติมเต็มแล้วก็ปิดเหมือนเดิมนะคะ ปลั๊กที่เขาให้มานะคะ ก็ ดึงไอ้ตัวปิดออกค่ะ แล้วก็เสียบกับตัวอะแดปเตอร์นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปลองรีดกัน เวลาที่เราจะรีดนะคะ ถ้าเกิดเราจะใช้หัวแปรงแบบนี้นะคะ เราก็เสียบไปที่ด้านหน้าค่ะ กดลงไป ทีนี้เวลาที่เราจะเสียบหัวแปรงตัวนี้เข้าไปนะคะ ถ้าใครจะใช้นะ คืออย่าเพิ่งไปเปิดเครื่องนะคะ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะร้อนแล้วมือเราจะไปโดนความร้อนนะคะ แต่มิ้งไม่ได้ใช้มิ้งก็จะเอาออกนะคะ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวมิ้งจะเสียบปลั๊กค่ะ พอเสียบปลั๊กนะคะ สังเกตดูนะคะว่ามันจะขึ้นสีแดงกระพริบกระพริบอย่างนี้ค่ะ เราจะรอให้ไฟสีแดงเนี่ยหายกระพริบนะคะ พอไฟสีแดงหายกระพริบนะคะ ก็จะเป็นไฟสีแดงที่ขึ้นตลอดแบบนี้นะคะ เราก็กดเปิดเครื่องตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นปุ่มสีฟ้าทีนี้เนี่ยเขาก็จะมีไอน้ำออกมาค่ะ เห็นไหมเอ่ย เนี่ยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะลองรีดดูนะคะ วิธีรีดนะคะ ก็ลูดขึ้นลูดลงค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะเป็นไอน้ำออกมานะคะ ตัวนี้ถ้าถามมิ้งนะ คือถ้าเกิดรีดเสื้อยืดนะคะ เรียบค่ะ เหมาะที่จะพกใส่กระเป๋าเดินทางค่ะ สังเกตดูนะคะ ตอนแรกเนี่ยจะไม่ค่อยเรียบนะ ตอนนี้เรียบแล้วค่ะ ใช้ได้เลยถ้าสำหรับเสื้อยืดนะคะ แต่ถ้าเป็นผ้าที่มีความหนามากๆนะคะ หรือว่าผ้าที่เราต้องการที่จะจับจีบ หรือว่ารีดกลีบแขนเสื้อ กางเกงที่เราจะรีดจับจีบอย่างเงี้ยค่ะ มิ้งแนะนำว่ายังไงเตารีดธรรมดาก็ดีกว่าแน่นอน แล้วก็ตัวนี้เนี่ยน้ำหนักเขา ไม่ได้เบามากนะคะ ก็อาจจะมีเมื่อยๆมือบ้างสำหรับผู้หญิงนะคะ นี่เดี๋ยวจะรีดแขนเสื้อให้ดู โอ้ร้อนระวังนะคะ ที่มิ้งบอกว่าตรงนี้มันร้อน อย่ารีดเสื้อผ้าโดยที่เสื้อผ้าอยู่บนตัวเรานะคะ ไม่แนะนำเด็ดขาดเลยเพราะว่าร้อนมากๆค่ะ ตัวหนึ่งเนี่ยใช้เวลานานไหมในการรีดก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ ไม่ได้เร็วมากนะ แล้วก็ไม่ได้เรียบกริบ เหมือนกับเตารีดปกติที่ใช้นะคะ แต่ใช้ได้ดีเลยนะ เหมาะมากๆที่จะแบบพกพาหรือว่าต้องการเสื้อ ที่ต้องการรีดเสื้อผ้าแบบโอ๊ยขี้เกียจไปเปิดเตารีดอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้โอเค ก็นี่นะคะ เดี๋ยวจะเอารูปให้ดู before after นะคะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวมิ้งจะลองรีดเสื้อเชิ้ตให้ดูนะคะ น้ำเนี่ยจะเหลือจากการที่มิ้งรีดเสื้อยืดตัวแรกนะคะ ก็จะเหลือปริมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดหมดเนี่ยเดี๋ยวเราก็เติมใหม่ค่ะ มิ้งจะรีดแค่ครึ่งหนึ่งนะคะ จะได้เปรียบเทียบอีกด้านหนึ่งที่ยังไม่ได้รีดนะคะ ดูตรงปกคอเสื้อนะคะ พอได้ค่ะ เรียบอยู่แต่ว่าก็นานนะคะ พอเป็นเชิ้ตนะจะ ยากนิดนึงนะคะ ยิ่งถ้าเกิดผ้าที่แบบเป็นผ้าที่รีดยากนะ ก็จะยิ่งแบบ เรียบยากนิดนึงค่ะ แต่ก็ได้อยู่ อ่า อ่า น้ำหมดแล้ว เดี๋ยวมิ้งเติมน้ำแป๊บนึงนะคะ อันนี้นะคะ มิ้งก็ไปเติมน้ำมาแล้วนะคะ ตะกี้น้ำหมดแล้วนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ก็จะเรียบขึ้นแต่ว่าไม่ได้เรียบกริบนะคะ เอ่อเชิ้ตตัวนี้มันรีดยากด้วยอะค่ะ แต่ถ้าถามว่าถ้าเกิดให้รีดทั้งตัวอย่างเงี้ย โดยใช้ตัวนี้ค่ะ กับเตารีดอะมิ้งแนะนำเตารีดนะคะ เพราะว่าเตารีดอะยังไงก็เข้า เอ่อ ตามมุมตามกลีบอะไรได้ดีกว่าเยอะค่ะ รีดไปรีดมานี่มีกล้ามขึ้นได้นะคะ หนักอยู่เหมือนกัน พอใช้ไปนานๆ มีน้ำหนักค่ะ ไม่ได้เบามาก ระวังมือด้วยนะ ร้อนจีเลย ยิ่งผ้ารีดยากนะคะ น้ำก็หมดไวนะ อ่ะ คร่าวๆค่ะ เดี๋ยวมิ้นจะให้ดูสองข้างเปรียบเทียบกันนะคะ สองข้างนะคะก็แตกต่างกันจะเรียบขึ้นค่ะ โอเคอยู่ แต่ว่าถ้าจะเรียบกริบเลยอย่างเงี้ย แนะนำเตารีดค่ะ ยังไงเตารีดปกติเนี่ยก็ดีกว่าแต่อันเนี้ย คุ้มค่าค่ะ น่าซื้อเก็บไว้พกพาสะดวก เวลาเราไปเที่ยวเสื้อผ้าเรายับอย่างเงี้ยเราก็เอาออกมารีดได้ เวลาที่เราจะเก็บเขานะคะ เราก็ควรที่จะไล่น้ำที่อยู่ในกระปุกตรงนี้ค่ะ ออกให้หมดก่อน ง่ายๆนะคะ สมมุติเราใช้น้ำไม่หมดอย่างนี้นะ เราก็แกะ ตรงนี้ค่ะออกมาแล้วก็เทน้ำออกไปค่ะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะเปิดตัวนี้ไล่น้ำออกไปให้หมดค่ะ เดี๋ยวมิ้งทำให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ พอเราเทน้ำออกไปแล้วเนี่ยยังไงเขาก็ยังมีน้ำเหลืออยู่ใช่ไหมคะ ก็กด ปุ่ม เปิดปิดอีกครั้งนึงค่ะ ไล่ให้ไอน้ำแล้วก็น้ำเนี่ยออกให้หมดนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ มิ้งทำให้ดูประมาณนี้นะ แล้วก็กดปิดเครื่องค่ะ วิธีเก็บสายเขานะคะ ก็ม้วนสายอะค่ะ จากนั้นเนี่ยเขาจะมีตัวล็อกสายมาให้เรานะคะ ซึ่งติดอยู่กับสายไฟอยู่แล้วค่ะ เราก็แค่ล็อกตัวล็อกสายไฟแค่นี้เองค่ะ จากนั้นเนี่ยเรารอให้ตัวเตารีดไอน้ำของเราเนี่ยเย็นลงนิดนึงนะคะ พอเขาเย็นแล้วเนี่ยก็ค่อยเก็บแค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อดีข้อเสียของเตารีดไอน้ำ Xiaomi Deerma กันนะคะ ข้อดีของเขานะคะ ขนาดกระทัดรัดค่ะ พกพาสะดวก สามารถพกติดกระเป๋าไปต่างจังหวัดต่างประเทศได้นะคะ นอกจากที่เขาจะช่วยให้เสื้อผ้าเราเนี่ยหายยับยุยี่แล้วนะคะ ก็ยังสามารถฆ่าเชื้อโรคได้ด้วยนะคะ ส่วนข้อเสียเนี่ยก็คือเนื่องจากว่า เขาเป็นตัวเล็กนะคะ ก็ เวลาที่เราจะรีดอะค่ะ อาจจะต้องเติมน้ำบ่อยหน่อย การเติมน้ำหนึ่งครั้งเนี่ยอาจจะรีดเสื้อได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ตัวนะคะ อย่างที่มิ้งรีวิวไปให้เห็นนะคะ การรีดเสื้อผ้าของเขาเนี่ยพูดตรงๆว่าผ้าบางชนิดเนี่ยสู้เตารีดธรรมดาไม่ได้เลยเหมาะที่จะรีดผ้าแบบเร่งด่วนเวลาที่เราไปต่างจังหวัดนะคะ หรือว่าไปต่างประเทศพกเสื้อผ้าไปแล้วมันยับอย่างเงี้ยตัวเนี้ยช่วยได้เลยค่ะ แนะนำแต่ว่าถ้าเกิดเสื้อผ้าที่มันมีความเอ่อหนามาก มีรายละเอียดมากหรือว่าถ้าต้องการที่จะรีดจับจีบหรืออะไรอย่างเงี้ยแนะนำเตารีดธรรมดาค่ะ ถามว่าเหมาะที่จะซื้อไหมในราคาไม่ถึงพันที่มิงซื้อมาหกร้อยห้าสิบบาท แนะนำค่ะ น่าซื้อเก็บไว้พกเดินทางหรือว่าวันไหนที่เราใช้เสื้อผ้าที่ไม่ได้ยุ่งยากมากเงี้ยค่ะ ตัวนี้เอาขึ้นมารีดแป๊บเดียวก็เรียบร้อยค่ะ ก็ขอจบรีวิวเตารีดไอน้ำกันแค่นี้นะคะ ก็ลองดูค่ะว่าจะถูกใจไหม ตรงกับความต้องการของเราหรือเปล่านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากติดตาม Minky Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ